สิ่งที่ผู้อ่านจะได้รับ ผมว่าสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของวิธีคิดนะครับ เวลาเราเจองานงานหนึ่ง จะคิดยังไงกับการแก้ปัญหาตรงนั้น กับการป้องกันปัญหาตรงนั้น หรือแม้กระทั่งวิธีคิดในการบริการลูกค้าทำยังไงให้มันไปสู่ผลลัพธ์ให้ได้เงิน และแถมยังให้ลูกค้าสามารถ ได้รับ ผลประโยชน์ตามที่เขาต้องการ ในขณะที่เราก็ยังเป็นที่รักที่พอใจของลูกค้าได้อีกด้วย นี่คือวัตถุประสงค์สำคัญของการที่คุณจะได้จากหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้นะครับมีเงินล้านด้วยนายหน้าอสังหาที่ทำซ้ำได้ หนังสือเล่มนี้เนี่ย เรียกง่ายๆว่ากลั่นกรอง ประสบการณ์ในการทำงานนะครับ หลักการวิธีคิด สิ่งที่จะทำให้มันเกิดผลลัพธ์จากการขายอสังหาริมทรัพย์ เรียกง่ายๆว่ารวบรวมทุกอย่างนะฮะที่จะทำให้สามารถสร้างเงินล้านได้ เอามาไว้ในเล่มนี้ทั้งหมดเลย มันมีหลายเล่มมากๆนะฮะ เล่มหนึ่งที่อ่านเยอะที่สุดก็คือเล่มนี้ ช่างแม่งอะฮะ ชื่อเล่มหน้าปกสีส้มๆผมจำไม่ได้เนาะ เล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมากคือเราเป็นคนที่เขาเรียกว่าอยากทำทุกอย่าง perfect แต่พออ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว เราคิดได้ทันทีเลยว่ามันมีบางอย่างที่เราไม่ต้องไปยึดกับมันก็ได้ปล่อยมันไปมั่งก็ได้เอาเฉพาะบางเรื่องก็ได้นะหนังสือเล่มนี้ผมก็แนะนำนะฮะ เอาว่าผมให้เครดิต กับคุณนิ้วกลมผมชอบอ่านหนังสือเขานะครับหนังสือเขาให้วิธีคิดนะครับให้ความสุข ให้เห็นค่าของตัวเอง นะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันที่ได้เรียนรู้คือมันขมวดปมทำให้เรา คิดอะไรได้เยอะเลย ผมมีหนังสือเขาหลายเล่มชื่อไม่หมดนะครับเรียกง่ายๆว่าแทบจะเป็นแฟนประจำแล้วขออนุญาตยกเครดิตให้กับเขานะครับคุณนิ้วกลม โอ้การอ่านนี้ทำให้เราค้นพบหลายอย่าง ผมนี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กนะครับคือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าในหนังสือทุกเล่มเนี่ยมันมีสิ่งที่นักเขียนเขาอยากจะบอกนะครับเป็นสิ่งที่เขาเรียนรู้เขากลั่นกรองมามีประสบการณ์มีวิธีคิดมีอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้แหละครับผมเชื่อว่ามันทำให้เราสามารถล่นระยะเวลาในการเรียนรู้นะครับในการค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างหลายสิ่งหลายอย่างสามารถเอาไปต่อยอดได้เอาไปขยายต่อได้นะครับทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะทำให้ชีวิตล่นระยะเวลาในการที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้อีกมากมายเลย